สวัสดีครับผมช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม้ผลกำลังติดดอกออกผลนะครับโดยเฉพาะมะม่วงเพราะว่าปีนี้อากาศก็ค่อนข้างหนาวเหมือนกันนะครับซึ่งเหมาะเจาะพอดีที่ผมจะทำคลิปนี้ผมจะมาไขความลับของธาตุอาหารพืชชนิดหนึ่ง ที่มีชื่อว่าฟอสฟอรัสครับฟอสฟอรัสเนี่ยเป็นตัวปัญหาเลยแหละถ้าเราใส่ถูกวิธีมันก็มีประโยชน์ถ้าใส่ผิดวิธีโดยที่ไม่เข้าใจพืชก็ไม่เกิดประโยชน์ครับฟอสฟอรัสคืออะไรฟอสฟอรัสก็คือหนึ่งในธาตุอาหารหลักของพืช ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แต่ในคลิปนี้ผมจะพูดเฉพาะฟอสฟอรัสนะครับ ฟอสฟอรัสจะมีอยู่ทั่วไปในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะในร่างกายคนเรานะครับ ในดินก็มีเหมือนกัน ฟอสฟอรัสเกิดจากการสลายตัวของอินทรีย์วัตถุหลายอย่าง โดยเฉพาะปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกมีทั้งไนโตรเจนและฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสมีประโยชน์ยังไง ฟอสฟอรัสเป็นธาตุที่พืชต้องการในช่วงนี้เลยกำลังสร้างดอกครับ เขาจะใส่ก่อนที่พืชจะสะสมตาดอกเพื่อการติดดอกออกผลที่ดี ฟอสฟอรัสช่วยเร่งรากทำให้รากพืชเนี่ยกระจายตัวได้อย่างรวดเร็ว แผ่ขยายกว้าง สามารถดูดน้ำและแร่ธาตุต่างๆได้ดีครับ มีการติดดอกออกผลที่สมบูรณ์ เพราะฟอสฟอรัสเนี่ยมีส่วนช่วยในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช ช่วยสร้างแป้งน้ำตาล ช่วยในกระบวนการสร้างดอก การผสมเกสรกระทั่งติดเมล็ดครับ โดยเฉพาะข้าวเนี่ยฟอสฟอรัสมีส่วนช่วยให้ข้าวแตกกอมีรากเยอะ ลำต้นแข็งแรงไม่หักล้มง่าย นี่คือประโยชน์หลักๆครับ แล้วถ้าพืชขาดฟอสฟอรัสมันจะเป็นยังไง สังเกตต้นแคระแกล่น มีใบเขียวคล้ำผิดปกติครับ ใบล่างๆเนี่ยจะเห็นเป็นสีม่วงหรือสีแดงเกิดขึ้น โดยเฉพาะบริเวณขอบใบไปสังเกตได้เลยนะครับ รากจะชะงักพืชไม่ติดดอกออกผล หรือติดดอกผลช้ามาก ปลูกมาหลายปีก็ไม่ติดดอกผลสักที เพราะว่ามันขาดฟอสฟอรัสแต่ฟอสฟอรัสมีเยอะมากครับในดินปลูกของเราเนี่ย แต่พืชจะเอามาใช้ได้ก็ต้องอยู่ในรูปของฟอสเฟตไอออนนะครับ ซึ่งธาตุตัวนี้พบในดินปลูกของเราทั่วไป ข้อเสียคือไม่เคลื่อนที่ในดิน ไม่ค่อยเคลื่อนที่ในดินนะครับ ละลายน้ำได้ยากต่างหาก 80-90% ที่เราใส่ปุ๋ยฟอสฟอรัสลงไปเนี่ย จะถูกตรึงไว้โดยแร่ธาตุต่างๆในดินนั่นเองครับ แต่มันมีวิธีอยู่ อันที่จริงเนี่ยธาตุฟอสฟอรัสเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ เพราะว่าในดินปลูกของเรามีเยอะมาก แต่พืชจะเอามาใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราปรับสภาพ pH ดินปลูกของเราให้มีความเป็นกรดอ่อนๆครับ 5.5 ถึง 6.5 ฟอสฟอรัสที่มีปริมาณมากในดินเนี่ยก็จะถูกปลดปล่อยออกมานะครับ ไม่ถูกตรึง ถ้าดินเป็นกรดสูงเกินไป ฟอสฟอรัสก็จะไปทำปฏิกิริยากับเหล็กอลูมิเนียม ถูกตรึงไปอีก ถ้าดินเป็นด่างสูงเกินไป ก็จะไปบล็อกแคลเซียมแมกนีเซียมอีก สรุปก็คือต้องปรับ pH ของดินให้อยู่ในค่ากลางๆ ถึงกรดอ่อนๆ 5.5 ถึง 6.5 โดยประมาณนะครับ และที่สำคัญเนี่ยการใส่ปุ๋ยฟอสฟอรัสไม่ควรเอาไปรองพื้นหลุมคลุกเคล้ากับดิน เพราะว่ามันจะถูกตรึงด้วยแร่ธาตุต่างๆที่มีอยู่ในดินนั่นเอง ทางที่ดีก็คือขุดดินแล้วก็เอาไปโรยฝังไว้ใกล้รากมากที่สุด เพราะว่าไม่เคลื่อนที่ในดินครับ ต้องใส่ให้โดนราก ไม่ส่งผลเสียต่อรากพืชนะครับและที่สำคัญควรผสมปุ๋ยคอกไปด้วยเพราะว่าปุ๋ยคอกเนี่ยจะช่วยป้องกันไม่ให้ฟอสฟอรัสหรือฟอสเฟตเนี่ยทำปฏิกิริยากับแร่ธาตุต่างๆในดินมันจะทำให้พืชได้รับประโยชน์มากที่สุดครับและการที่เราใส่ฟอสฟอรัสร่วมกับปุ๋ยคอกโดยการฝังไว้ใกล้กับรากพืชเนี่ยนอกจากจะได้ไนโตรเจนในปุ๋ยคอกแล้วยังได้ฟอสฟอรัสอีกด้วยครับสุดท้ายนะครับสำคัญที่สุดก็คือการปรับ pH ของดินให้อยู่ระหว่าง 5.5 ถึง 6.5 เราจะรู้ได้ยังไงก็ต้องปรึกษาสถานีพัฒนาที่ดินประจำจังหวัดที่ท่านอยู่นะครับก็ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังสำหรับคนทำเกษตรด้วยกันขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับผม